สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่ channel ห้า Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคง ด้านสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบห้าและวันนี้เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ครับ ญี่ปุ่นอ่วมร้อนเจออุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเป็นครั้งแรกในปีนี้แล้ว โลกกำลังแย่มีวันที่ร้อนสุดทุบประวัติศาสตร์ สาม วันในปีนี้ และร้อนที่สุดต่อเนื่อง สิบสาม เดือน การศึกษาพบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศทำโลกหมุนแกว่งตัวผิด และวันเวลาจะยาวนานขึ้น เปิดอีกวิจัยพบมนุษย์น่าห่วงตัวช่วยอย่างป่าไม้ ดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้ไม่ทันแล้ว ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้ พบดรชนะภูมิ กับการอัปเดตล่าสุดอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยกำลังทำงานมุ่งไปสู่การลดคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero อย่างไร ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกพุธที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แม้เราจะมาถึงสิ้นเดือนที่ เจ็ด ของปีนี้แล้ว แต่เรื่องของความร้อนที่รุนแรงเพิ่มขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศก็ยังคงก่อกวนชาวโลกไม่เลิก เราจะไปดูเรื่องนี้ที่ญี่ปุ่นครับ เมื่อ หลายพื้นที่ในญี่ปุ่นนั้นมีอุณหภูมิสูงกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียสเป็นครั้งแรกในปีนี้แล้วนะครับ ญี่ปุ่นก็เป็นอีกประเทศในเขตละติจูดสูงๆหรือเขตหนาวนะครับ การมีอุณหภูมิระดับ สี่สิบ องศาจึงแย่มากต่อการใช้ชีวิตของประชาชนครับ ซึ่งจะต่างกับทางบ้านเราที่คนไทยอย่างเรานั้นอาจจะมีความทนทานต่ออุณหภูมิระดับร้อนจัดนี้ได้มากกว่าครับ อุณหภูมิที่แผดเผาและแผ่ขยายไปทั่วญี่ปุ่นจากความกดอากาศสูงที่ปกคลุมอยู่ทำให้หลายภูมิภาคมีอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสเป็นครั้งแรกของปีนี้ในสัปดาห์นี้สำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นและกระทรวงสิ่งแวดล้อมได้ออกประกาศเตือนภัยโรคลมแดดแก่ สามสิบแปด จังหวัดจาก สี่สิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศสำหรับอุณหภูมิที่เคยสูงที่สุดที่บันทึกได้ในก่อนหน้านี้ก็คือ สี่สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียสพอดีครับที่เมืองชิซุโอกะเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแต่สัปดาห์นี้อุณหภูมิในจังหวัดชิซุโอกะ กุนมะ ไซตามะ และโทจิกิได้เพิ่มขึ้นเกินกว่า สี่สิบ องศาเป็นครั้งแรกของปีนี้ทำให้เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเป็นวันที่ร้อนที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ เรื่องของความร้อนไม่ได้รุนแรงเฉพาะที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะข้อมูลระดับโลกเผยออกมาว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาครับโลกได้เจอวันที่ร้อนที่สุดทุบประวัติศาสตร์ถึง สาม วัน พร้อมกันนั้นโลกก็มีการบันทึกสถิติเดือนที่ร้อนที่สุดยาวต่อเนื่องถึง สิบสาม เดือน สหประชาชาติเรียกร้องให้ช่วยกันแก้ไขปัญหาความร้อนที่สุดขั้วนี้ สำหรับวันที่ร้อนที่สุดของปีนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาครับอุณหภูมิเฉลี่ยทั่วโลกทำสถิติใหม่สูงสุดที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก องศาเซลเซียส ขณะที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมวันต่อมาสถิติเกิดขึ้นที่ สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า องศา และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมวันแรกที่อุณหภูมิสูงขึ้นเลยสถิติในอดีตก็วัดได้ สิ เจ็ดจุดศูนย์เก้า องศาเซลเซียส ซึ่งทั้งหมดนี้สูงกว่าสถิติก่อนหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมปีที่แล้วที่วัดได้ที่ สิบเจ็ดจุดศูนย์แปด องศาเซลเซียสครับนายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติกล่าวว่าโลกกำลังร้อนขึ้นและเป็นอันตรายต่อทุกคนทุกที่ผู้คนหลายพันล้านคนกำลังเผชิญกับความร้อนจัดด้วยอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสได้ทั่วโลกเลยนะครับซึ่งเป็นอันตรายอย่างมากทีเดียว องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ และคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ ไอ พี ซี ซี ระบุว่าสภาพภูมิอากาศที่ร้อนสุดขั้วได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งความรุนแรงความถี่และระยะเวลาของสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับผลที่ตามมาก็คือความร้อนกำลังทำลายเศรษฐกิจขยายความไม่เท่าเทียมและบ่อนทำลายเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยคาดว่าจะฆ่าชีวิตผู้คนเกือบครึ่งล้านคนต่อปีซึ่งมากกว่าคนที่เสียชีวิตจากพายุหมุนเขตร้อนถึง สามสิบ เท่าเลยนะครับการเรียกร้องให้โลกดำเนินการก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาความร้อนเน้นไปที่ให้ความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อจัดการกับความร้อนใน สี่ ด้านสำคัญที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยครับองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ และองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกประเมินว่าระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ช่วง ยี่สิบ ปีเนี่ยครับมีผู้เสียชีวิตจากความร้อนประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน คนต่อปีเลยนะครับโดย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นในเอเชียและ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ในยุโรปครับ ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศยังได้รับการจับตาว่าอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของการดำเนินชีวิตของมนุษย์บนโลกได้ด้วยนะครับเมื่อมีการศึกษาในสหรัฐอเมริกาพบว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้มีผลให้โลกหมุนรอบตัวเองที่ผิดไปจากเดิมและทำให้วันเวลาบนโลกนั้นยาวนานขึ้นครับความยาวของวันบนโลกและการหมุนของโลกกำลังโดนขัดจังหวะจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์ก่อให้เกิดขึ้นนะครับทำให้การหมุนของโลกเปลี่ยนแปลงไปครับงานวิจัยที่ตีพิมพ์ใน space ดอท คอม ซึ่งเป็นที่รวมของนักวิทยาศาสตร์ด้านการสำรวจอวกาศนวัตกรรมและดาราศาสตร์ชั้นนำได้นำเสนอว่าการศึกษาใหม่โดยใช้ เอ ไอ แสดงให้เห็นว่าช่วงเวลาของวันกำลังยาวนานขึ้นเรื่อยๆครับและโลกก็จะยิ่งแกว่งตัวผิดปกติมากขึ้นในอนาคตซึ่งอาจมีผลกระทบอย่างมากต่ออนาคตของมนุษยชาตินะครับปกติแล้ววันบนโลกนั้นมีความยาวประมาณ แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองแต่เวลาที่แน่นอนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อยในระดับมิลลิวินาทีทุกปีครับเนื่องจากปัจจัยหลายอย่างเช่นการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกการเปลี่ยนแปลงการหมุนของแกนโลกและการดึงดูดจากแรงโน้มถ่วงของดวงจันทร์อย่างไรก็ตามครับนักวิทยาศาสตร์เริ่มตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่มนุษย์ก่อขึ้นนั้นจะส่งผลต่อการหมุนของโลกอย่างไรในปีต่อๆไปด้วยอย่างในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาอัตราการสูญเสียแผ่นน้ำแข็งที่ขั้วโลกนั้นโดยเฉพาะที่กรีนแลนด์และแอนตาร์กติกาได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับเนื่องจากภาวะโลกร้อนทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นน้ำส่วนใหญ่สะสมอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรครับทำให้โลกของเราจะบวมขึ้นเล็กน้อยที่บริเวณตอนกลางของโลกนะครับซึ่งทำให้การหมุนของโลกนั้นช้าลงเนื่องจากว่าน้ำหนักที่กระจายตัวออกไปไกลจากศูนย์กลางของโลกมีมากขึ้นคล้ายกับการที่นักสเก็ตลีลาชะลอตัวลงโดยการยืดแขนออกจากร่างกายครับน่าสนใจและน่าติดตามการศึกษานี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีผลกระทบกับเราแบบไม่รู้ตัวจากผลพวงของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากฝีมือมนุษย์อย่างเรานั่นเองครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งครับอาจทำให้เราหมดหวังธรรมชาติอาจช่วยเราลดก๊าซเรือนกระจกได้ยากครับเมื่อนักวิทยาศาสตร์พบว่าป่าไม้ทั่วโลกไม่สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามเป้าหมายในปีที่แล้วได้ครับเหตุผลหลักก็คือป่าไม้และระบบนิเวศบนบกนั้นไม่สามารถลดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ก็เนื่องจากการทำลายสภาพแวดล้อมที่มีเพิ่มมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาครับจากภาวะความแห้งแล้งรุนแรงในป่าฝนอเมซอนและไฟป่าที่ทำลายสถิติในแคนาดาทำให้ความสามารถในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ตามธรรมชาตินั้นลดลงหรือมีไม่ทันครับก๊าซเรือนกระจกที่มีการปล่อยขึ้นสู่บรรยากาศและนี่เองครับที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนมากขึ้นปกติแล้วป่าไม้และระบบนิเวศบนบกอื่นๆสามารถดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์โดยเฉลี่ยเกือบหนึ่งในสามของการปล่อยประจำปีเลยครับจากเชื้อเพลิงฟอสซิลอุตสาหกรรมและสาเหตุอื่นๆที่มนุษย์สร้างขึ้นครับแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การดูดซับคาร์บอนนี้ล้มเหลวผลคือคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศได้เพิ่มขึ้นถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้วครับเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักวิทยาศาสตร์เตือนว่าการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ของโลกนั้นมีความผันผวนในแต่ละปีและการลดลงในปีเดียวอาจจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลครับแต่ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลายเป็นแนวโน้มที่ต่อเนื่องก็จะกลายเป็นเรื่องที่น่ากลัวครับ ถือเป็นเรื่องที่มีผลต่ออนาคตของลูกหลานเราอย่างมากเลยนะครับคนรุ่นเราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะครับทั้งหมดนี้คือความหลากหลายของข้อมูลที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อความมั่นคงของชีวิตเราในทุกๆด้านจากปัญหาสิ่งแวดล้อมและการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์เราต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นตามที่ต่างๆบนโลกครับและ Go Green ไปด้วยกันถึงจะหยุดยั้งปัญหาที่เกิดขึ้นกับสภาพแวดล้อมได้นะครับ และในช่วงของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green วันนี้มาติดตามอัปเดตล่าสุดว่าอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยกำลังทำงานเพื่อมุ่งไปสู่ความยั่งยืนในการลดคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์หรือ Net Zero อย่างไร ไปพบกับนายกสมาคมอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยดรชนะภูมิครับสวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับคุณแซคฮะ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับ
<laughs>
วันนี้จะมาแชร์อะไรเกี่ยวกับอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยครับ
เอ่อก็จริงๆจริงๆอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ไทยของเราเนี่ยต้องถือว่าอยู่ในระดับโลกเพราะว่าสามหรือสี่
อ่า
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานทั้งในประเทศ
ครับ
ร่วมกันทุกสมาชิกผู้ผลิตนะฮะอีกอันหนึ่งคือเราทำงานร่วมกับองค์กรระดับโลก แล้วก็ได้แผนที่นำทาง
อ่า อ๋อ
ที่ไปสู่ลดคาร์บอนไปสู่ Net Zero
แผนที่นำทาง
ประเทศแรกของโลก
ประเทศแรกของโลกเดี๋ยวจะมาเปิดในรายการนี้
ฮะ ใช่ครับ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยก็ช่วยได้เยอะครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับกับ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ครับ